วันนี้เก็บเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้วเอาไปบริจาคค่ะ เยอะเลยค่ะ ดูกางเกงยีนดีๆอยู่เลยค่ะ แล้วก็จะมีเสื้อกันหนาว ก็ดีๆสวยๆเลยค่ะ ทั้งหมดเลยเลยค่ะ สี่ถุงใหญ่ๆเลยค่ะ ก็จะมีพวกกางเกง ผ้าเช็ดตัว สวยๆใหม่ๆเลยค่ะดีๆผ้าเช็ดตัวก็จะมีผ้าปูที่นอนมีหลายอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่า ที่นี่เขาเอาไปบริจาคกันที่ไหนนะคะ เขาก็จะมีเอาไปส่งว่า ก็จะส่งไปหลายๆประเทศเลยค่ะ นี่ค่ะ กางเกงยีนดีๆเลยว้าว กางเกงยีนดีๆใหม่ๆเลยค่ะ สภาพยังดีเลยค่ะ ก็จะมี มีเสื้อมีกางเกงเยอะเลยค่ะในนี้ โอเคค่ะ ไปดูกันค่ะว่าเราจะเอาไปบริจาคที่ไหนกันนะคะ ไปกันจ้า วันนี้เรามาช่วยหาเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้เอาไปบริจาคกันค่ะนี่ค่ะ เยอะเลยค่ะ จะมีกันพวกกางเกงเสื้อผ้ารองเท้าก็มีค่ะ เยอะเลยค่ะก็จะมีผ้าเช็ดตัวด้วย ก็มีเสื้อยืดนะคะ ที่ไม่ได้ใช้แล้ว ผ้าเช็ดตัว ก็มีพวกผ้าปูที่นอนผ้าปลอกผ้าห่มค่ะ เยอะมากเลยค่ะเสื้อกันหนาวค่ะ ดีๆเลยค่ะที่ถุงใหญ่ๆเลยค่ะ ได้มาสี่ถุงค่ะ โอเคค่ะ ไปดู ไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะเอาไปบริจาคกันที่ไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ เก็บมาได้สี่ถุงเลยค่ะ ไปกันดูเลยจ้า สี่ถุงใหญ่ๆเลยค่ะ ไปบริจาคกันค่ะ ตอนนี้มาถึงตู้บริจาคกันแล้วค่ะ เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าของที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่ที่ตู้นี้ค่ะ และเจ้าหน้าที่ก็จะเอาไปคัดแยกว่าตัวไหนที่สามารถเอาบริจาคต่อได้อย่างนี้นะคะ เขาก็จะส่งไปบริจาคยังที่ต่างๆที่จำเป็นต้องใช้นะคะ
โอ้ยไปนะวะเอ้ยเอ้ยตู้บริจาคจ้าอันนี้เป็นตู้บริจาคเวลาเราบ่ใช้อิหยังเราก็เอามาไว้ในตู้นี่เด้อจ้า
วันนี้เราเก็บเสื้อผ้าของใช้ที่ไม่ได้ใช้แล้วเอามาบริจาคค่ะ เอามาใส่ตู้นี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ